ผมฝากไปถึงท่านนายพลนะครับผมเข้าใจท่านดีผมนับถือท่านที่ท่าน ปกป้องครอบครัวของท่านผมเองก็ทำเช่นนั้นอยู่นะครับ แต่จะดีกว่านี้ถ้าหากว่าจะดีกว่านี้ไหมถ้าหากว่า ท่านรักลูกของท่านด้วยกัน แทนที่จะรักลูกของท่านด้วยการ มาขึ้นศาลแทนเขาและเขารอในรถ บุกรุกไปบ้านแม่ผม แทนเขา ท่านรักลูกของท่าน ด้วยการดูแลให้เขาอยู่ในบ้าน ให้เขาอยู่ที่จังหวัด ไม่ให้มาหาเรื่องภรรยาผมไม่ให้ใส่ร้ายใส่ความภรรยาผมอีก และคดีที่ท่านข่มขู่ผมไว้ ถ้าท่านยิงมาก็คงต้องสู้กันไป แต่ถึงวันนั้นผมคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเปิดศึกในสื่อ และทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นใคร สุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณ ทุกคนที่ สนับสนุนผมและครอบครัวมาตลอด ยี่สิบ ปี ถ้าผมจะฝาก ขอบคุณครับ